โอ้
ป๊อป เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
นี่คุณล้างห้องน้ำบ้างไหมเนี่ยฮะทำไมปล่อยมันลื่นอย่างนี้อะฮะ
นี่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เคยล้างห้องน้ำที่ไหนฮะ
คุณก็หัดล้างบ้างสิปล่อยมันสกปรกแบบนี้ได้ไงฮะ
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่ล้างเองล่ะ
ผมก็ล้างไม่เป็น
น่ะเห็นไหมโถ่ว่าให้คนอื่นตัวเองก็ล้างไม่เป็น
เอาไงดีอะช่วยหน่อยดิ
ไม่อะทำไม่เป็น
ผมไม่ได้หมายถึงล้างห้องน้ำ ผมหมายถึง นี่ต่างหากล่ะ ส่วนห้องน้ำเนี่ยเดี๋ยวค่อยจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดเอาดีปะ
งั้น เราไปจัดกันที่โซฟาดีไหมจ๊ะ
ไปเลยจ้าว้าว
จุ๊บหมวก
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
หนูเป็นแม่บ้านมาทำความสะอาดค่ะ
แหมมาไวทันใจเลยนะ
เป็นแม่บ้านเหรอ หน้าตาดีใช้ได้ใช่นะ เออฉันฝากด้วยนะห้องน้ำอ่ะเอาให้ สะอาดสะอาดเลย
ได้ค่ะ
ดีเหมือนกันเนาะ ทีหลังก็จ้างแม่บ้านมาแล้วกันจะได้ไม่เปลืองแรงขัด
อืมนั่นดิ
ขอแค่ไม่ช็อต feel ก็พอ ไม่อยากรำคาญ แรงทำงานไม่มีแต่แรงซี่นั้นล้นหลาม ว้าวไปเลยจ้ะ ว้าว
โอ๊ย
เอาอะไรของคุณเนี่ย ปวดอื้อเหรอ
ฉันไม่มีอารมณ์แล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ หรือว่าสถานที่มันซ้ำ เราไปร้านจอดรถกันปะ
จะบ้าเหรอ
เราจะให้ทำไงอ่ะ
ก็ มันไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
เอาเหรอ งั้นก็ได้งั้นวันนี้ก็พักผ่อนแล้วกันเนาะ เราก็มีอะไรติดต่อมาตั้ง5 เดือนแล้วมันคงไม่ตื่นเต้นอย่างที่คุณว่าจริงๆแหละ
อืม งั้นเดี๋ยวฉันไปหาอะไรกินข้างล่างนะคุณก็นอนพักผ่อนซะ
ได้จ้ะ หรือว่าของกูเล็กลงวะ
อุ้ย นี่ดาว
ค่ะคุณซิน
จะกลับแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ งานที่คุณสั่งให้ฉันทำฉันก็ทำเสร็จหมดแล้ว คุณซินมีอะไรหรือเปล่าคะ
เออเนี่ยฉันถามตรงๆเลยนะ ไองานที่เธอทำอยู่เนี่ยมันพอกินพอใช้เหรอ
จริงๆก็พอใช้บ้างไม่พอใช้บ้างอะค่ะ บางวันฉันก็อดมื้อกินมื้อ
เอางี้ไหมฉันมีข้อเสนอให้เธอ
ข้อเสนออะไรเหรอคะ
ฉันจะให้เงินเธอเพิ่มเป็น2 เท่าเลยแค่เธอยืนมองฉันกับแฟน
ฮะ จะดีเหรอคะ
ดีสิตื่นเต้นดีออก เธอโอเคปะ
ทีเนี้ย ก็ไม่ลื่นแล้วเนาะ
ใช่จ้ะที่รัก ดาวสนใจมาแจมด้วยกันไหมตื่นเต้นดีนะ
เออ
นี่ฉันให้จาก2 เท่าเป็น3 เท่าเลย
ค่ะ
เฮ้ยตื่นเต้นเว้ย เข้ามาเลยจ้ะ
happy จังเลยนะคุณเนาะ
ไอ้ happy มันก็ happy หรอกแต่ ผมเหนื่อยอะคุณ
หรอถ้าเหนื่อยอ่ะก็นอนพักนะ เออดาว เธอจะกลับก็กลับได้เลยนะหรือว่าจะนอนต่อก็ได้
ค่ะ
โอ้ เสียเก่งมากเลย
งั้นต่อเลยวะล่ะ
ต่อไหมล่ะ
เหนื่อยแค่ไหนก็ยอม
อ้าว
โอ้ย
ตากฝนก็ไม่ได้ตาก แดดก็ไม่ได้ออก ทำไมรู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆอย่างนี้วะ
คุณ
อะไรคุณ
คือผมรู้สึกไม่โอเคอะแล้วผมลองไปหาหมอมา ผลตรวจมันออกมาเป็นแบบนี้อะคุณ
คุณเป็นบวก นี่คุณเป็นเอดส์เหรอฮะ ทำไมคุณทำแบบเนี้ยคุณไปแอบเอากับใครมาฮะ
เดี๋ยวคุณคิดดีๆสิคือเวลาเรามีอะไรกันเนี่ย เราไม่เคยเป็นเอดส์เลยนะคุณ
ฉันก็เป็นเอดส์เหรอ อีดาว
อีดาว